น้องๆ หลายคนคงจะเคยสงสัยใช่ไหมคะว่า ถ้าเราอยากจะเป็น programmer software developer หรือว่า software engineer เนี่ย เราควรจะเลือกเรียนสาขาไหนดี ระหว่าง Com Sci กับ Software Engineering วันนี้พี่จะมาไขข้อสงสัยน้องๆ ฟังกันนะคะ ถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยที่ชอบด้านคณิตศาสตร์นะคะ Com Sci ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลย เพราะว่า Com Sci เนี่ยเขาจะเน้นเรียนไปทางเรื่องของการทำงานของคอมพิวเตอร์เป็นหลักนะคะ ก็จะเรียนเรื่องของการทำ AI Machine Learning พวก Cyber Security พวกการพัฒนาอัลกอริทึมให้มีประสิทธิภาพเป็นหลักนะคะ ส่วนด้านของ Software Engineering นะคะ ก็จะเน้นเรียนเรื่องของ Software Development Process เป็นหลัก ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่การพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมาเนาะ แต่ก็จะมีตั้งแต่การเก็บ requirement ลูกค้า เอา requirement มาวิเคราะห์ จัดทำเอกสาร ออกแบบดีไซน์ วาง architecture ต่างๆ ให้กับซอฟต์แวร์ที่เราจะทำขึ้นนะคะ ไปจนถึงการพัฒนา การ test ระบบ แล้วก็การ maintenance ก็จะเห็นได้ว่าถ้าสาขาเนี้ยก็จะครอบคลุมมากกว่าในเรื่องของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ แล้วถ้าน้องๆจบมาเนี่ยสาขาอาชีพที่จะทำได้เนี่ยก็จะมีหลากหลายมากกว่า อย่างเช่น การเป็น System Analyst การเป็น Software Developer การเป็น Tester หรือ QA อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือว่าสาขาวิชาชีพมันก็จะกว้างกว่านะคะสำหรับน้องๆ คนไหนเนี่ยที่มีคำถามหรือสนใจเรื่องไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวพี่รอตอบอยู่ <laughs> วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ